สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาในส่วนของโคโลนะคะของน้องเบลนะคะว่าน้องเบลเลี้ยงโคโลแบบไหนบ้างนะคะ แล้วก็วัสดุปลูกนะคะ
ครับ
แล้วสุดท้ายเลยก็เกี่ยวกับการผสมเกสรนะคะ เพราะว่า เพิ่งผสมไปพอดี
<chuckles> ทดลองครับทดลองใช่
ใช่จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการผสมเกสรเนี่ยเราทำเองได้ไหมนะคะ
ครับ
ประมาณนี้แล้วก็วิธีการเก็บเกสรตัวผู้อะที่แบบ
อ๋ออ๋อโอเคได้
ว่าเราสามารถ เขาเรียกว่าอะไรนะ
เก็บแบบไหนใช่ไหมโอเค
เก็บแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะเริ่มกันเลย อันดับแรกคือน้องเบลเลี้ยงโคโลแบบไหนคะ แล้ววัสดุปลูกใช้อะไรบ้าง
ของผมส่วนใหญ่จะเลี้ยงแบบแดดร้อยแล้วก็อยู่ในกะละมังครับ
อืม ค่ะ
อยู่ในกะละมังเจาะรูข้าง
อ่าค่ะ
ให้เขาขังน้ำด้านล่างเหมือนเราหล่อน้ำอะครับ
อ่า อ่าค่ะ
ใช่ด้านล่างผม
แล้ววัสดุ
จะใช้ ถ่าน
ข้างล่างคือถ่านนะคะ
ถ่านใช่ถ่านหุงต้มเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ถ่าน
ถ่านหุงต้ม
แล้วก็ เลยขึ้นมาก็จะเป็นดินเลยรูจะเป็นดินนะครับ
อ่าค่ะ
อ่าแล้วก็ พอ เราใช้วัสดุแบบเนี้ยเหมือนเราหล่อน้ำแล้วข้างล่างมันจะไม่หมักไม่หมักดินใช่
อ่า โอเคก็คือรองบ่อด้วยถ่าน
ใช่ครับใช่ใช่
ก่อน เปเอ้ยกะละมังผู้ผิดรองกะละมังด้วยถ่านก่อนนะคะ
อ่า ใช่ครับใช่
คือข้างล่างก็จะเป็นถ่านประมาณนี้นะคะแล้วดินที่เราใช้อะคะใช้อะไรบ้าง
อ๋อดินอันนี้
อ่า
พอดี ที่บ้านอ่ะรวยแกบ คุณ <chuckles>
รวยแกบนะคะ
ใช่
อันนี้เป็นแกลบเก่า
แกบเก่าครับแกบเก่าลงสีที่ไก่เขามาเขี่ยมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
แล้วก็มันจะค่อนข้างดำเนาะ
อืม
เดี๋ยวผมพาไปดูก็ได้มันจะเป็นแกบที่คุณป้า ใจดีมากเขาก็จะไปเก็บ ใบก้ามปูมาให้เก็บ
อืม อ๋อ
ใบมะขามมาให้เก็บ
อ๋อ
แกบเก็บขี้วัวเก็บขี้แพะมาให้เราใช้เราไม่ต้องไปหาอะไรเลย
ช่างดีจริงๆ <laughs> มีทุกอย่าง
<chuckles> ใช่
เอาตรงๆนะที่เราขับมาที่เนี่ยเราเห็นหลายบ้านอ่ะมีต้นมะขาม
ใช่ อ่าใช่ใช่
เยอะมาก และทุกเราเห็นหนึ่งบ้านที่เขาจะเอาผ้าใบอ่ะ มาลองใบมะขามเลยก็มีแต่เราเห็นเลยว่าแถวเนี้ยต้นมะขามเยอะที่เราขับมาตรงเนี้ยเราเห็นเกือบโอ้หลายบ้านอ่ะที่มีต้นมะขามใหญ่ๆทางนั้นนะคะก็คือในเนี้ยก็จะมีทั้งแกลบนะคะแกลบเก่าเนาะแล้วก็ใบมะขามใบก้ามปูทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยมะพร้าวสับ
ใช่ <chuckles> ใช่ อ่า อันนี้เดี๋ยวผมบอกสูตรแบบว่าเป็น guideline เนาะ
อ่า
ผมจะใช้เป็นมะพร้าวสับหนึ่งส่วนแกบครึ่ง
อ่า อ่า
ดินดินใบก้ามปูหรือเป็นใบก้ามปูล้วนอ่ะ สองส่วนเลย
อ๋ออ่า
สองส่วนเลยก็ได้ใช่ เนื้อดินเยอะไม่ต้องกลัวเขาไม่ได้กลัวแฉะกลัวชื้นอยู่แล้ว
อ่าอ่า
เขายิ่งชอบเลย
อ่าชอบแบบแฉะแฉะนิดหน่อยอย่างเงี้ยโอเค
ใช่ ใช่แล้วก็ ของผมอ่ะจะผสมทรายด้วย
อ๋อในนี้จะมีทรายด้วย
จะมีทรายด้วย
กี่ส่วนคะ
ทรายคือผมไม่ได้กะส่วนเอาแต่ก็ประมาณถ้าตีเป็นส่วนก็หนึ่ง 1/3 1/4ประมาณเนี้ยครับกะกะเอา คือ
สำหรับวัสดุปลูกของเรา
ใช่คือให้เขาคงความชื้นได้ดีใช่
ประมาณนี้นะคะสำหรับอันนี้ก็คือ
ประมาณนี้
วัสดุส่วนผสมวัสดุปลูกโคโลของน้องเบลนะคะสูตรนี้เลยนะคะเอาไปใส่ในกระมังแต่ลองด้วยฐานก่อนนะคะแล้วก็เจาะรูนะเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ
ใช่ ถ่าน ใช่ หรือลองด้วยทรายก็ได้นะครับ ทรายล้วนเลยทรายหยาบทรายก่อสร้างนั่นแหละลองก้นมันเลย ลองก้นใช่
เนี่ยทรายหยาบนะเดี๋ยวจะขึ้นภาพดูว่าเนี่ยจะไปอย่างนั้นจริงๆ
<chuckles> ใช่
นะสำหรับโคโลนะคะ
บางตัวผมก็ลองเลี้ยงดินเหนียว ใช่ลองเลี้ยงดินเหนียว
มีทั้งนี้ ทางในนี้ก็มีลองกันไปมีหลายแบบหลายสูตร
ใช่ ลอ งให้ครบให้เราอิ่มเราจะได้รู้
เพราะว่าแต่ละบ้านนะคะก็ต้องดูแบบว่าเหมือนให้ท่านว่าแบบว่าอันไหนเหมาะกับเราอันไหนเหมาะกับบ้านเราอะไรประมาณนี้นะคะแต่ท้ายสุดแล้วว่าคือการลงดินมันจะได้เห็นฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดเนาะใครอยากเห็นฟอร์มต้องลงดินนะคะทุกคนขาประมาณนี้
ใช่ ถนัดไม่เหมือนกันใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ อันนี้เดี๋ยวเราต้องเตรียมย้ายอีกก็เลยแบบถ้าลงดินน่ะต้องมาเหนื่อยขุดอีก
ขุดอีก นะ
แน่นอนเพราะ
เพราะว่าน้องเบลจะย้ายไปอยู่ที่อื่นทำสวนที่อื่นนะคะ
ใช่ ใช่
ให้แบบมันเป็นเต็มรูปแบบนะคะโหดูเมจิกสิใบเริ่มเทิมมาก
<chuckles>
เมจิกใบใหญ่มากนะคะทุกคน ประมาณนี้พวกนี้เรามีแบ่งขายบ้างไหมคะ
เมจิกเหรอ
แบบทุกอย่างแหละที่อยู่ที่เนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วมีทั้งลาวาฟาโลนะคะแนนซ่งแนนซี่รันเนอร์ก็มีหมดก็เหมือน
ส่วนใหญ่ <chuckles> ครับ ก็คือไม้บางตัว ถ้าเป็นไม้ที่แบบ ผมรักผมหวงมากๆอ่ะ
ค่ะ ก็ไม่ขาย
ผมจะเอาแอบแฟน
อ๋อ
<chuckles>
แฟนเป็นฝ่ายขายอ๋อ
เพราะ ใช่ใช่ใช่บางทีเนี่ยผมจะเอาไม้อะไปฝากเพื่อนไปฝากอะไรคือแอบแอบไว้
ทำไมเราไม่ขายบ้างเลย อ่า อ่า
แล้วเราก็ไปตามเก็บแล้วแฟนก็จะถามว่าเฮ้ยไม้มาจากไหน
อ๋อ
บอกอ๋อซื้อมา
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่กล้าขายไม้ที่เราซื้อ
เหรอ อ่า
ใช่
ไอตัวนั้นคืออะไรนะ
อันนั้นตัวไหนครับ
ข้างหลัง
อันนั้น Black Marble ครับ
ดู marble นะคะของน้องนี
Marble
่ black marble นะคะ สวยเชียวก็คือก้านเขาจะลายๆแบบนี้เนาะ
ใช่คล้ายๆ Midnight แต่ว่าก้านลายแค่นั้นเองแต่ Midnight ไม่มี <chuckles>
นะคะนี่ก็เอาเพิ่งเอามาลงเนาะประมาณนี้
ใช่ครับ ไม้เพิ่งเอามาลง
runner สวยมากนะทุกคนเอาตรงๆ runner แบบเราชอบเป็นการส่วนตัวเพราะใบมันพลิ้ว
ใช่ รันเนอร์ runner ต้นนี้คือตอนแรกอะมันเป็นยอดเดียว
ค่ะ
ที่ผมเล่าให้พี่ฝ้ายฟังเนาะผมพอดีอะผมมา
ค่ะ
รัดเขา
ค่ะ
ช่วงที่ลมมันแรงด้วยความที่ใบมันก้านเขายาวแล้วใบเขาพลิ้วอะ
อืม
จริงๆแบบเนี้ยเขาสู้ลมมากเลย
อืม
เรารัดเขาอะอย่างเงี้ยเรารัดเขาไว้สักพักมันแน่นจนแบบ
ปลีออกมาเนี่ยมี3อ่ะ
มันปิเชือกขาดเลยอะ
ดูดิกลายเป็น1กลายเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย4ไหม
ปิ ใช่ อันนี้กลายเป็นเหมือนจะเป็นสี่ยอดครับ
4อ่ะสุดยอดอ่ะกลายเป็น4เลยอ่ะใช้เวลาเลี้ยงเท่าไหร่คะเนี่ยเจ้าตัวเนี้ย runner อ่ะ
ใช่ ต้นนี้เหรอ ต้นนี้
มาจากเล็กๆไหม
มาจากไซส์สูงประมาณเนี้ยครับใช่แล้วก็เลี้ยงไป
โห
คือเราเลี้ยงต้นเนี้ยคือเป็นไม้ทดลองหลายสูตรมาก เลี้ยงน้ำเลี้ยงดินเหนียวแล้วก็มาเลี้ยง
สวย แบบที่บอก
สุดท้ายก็คือวิธีนี้ใช่
ที่บอกว่าข้างล่างนะคะก็จะเป็น ประมาณนี้ก็จะเป็นถ่านนะคะแล้วค่อยเป็นวัสดุปลูกที่เราบอกไป
ใช่ ถ่าน ใช่ หรือทรายก็ได้
นะคะก็ประมาณนี้เพราะว่านี่มันคือกระมังนะกระมังที่ซื้อตามร้านทั่วไป
ใช่ แล้วใช้ทนด้วยนะคือเราสามารถยกไปได้บางทีสมมุติว่ามีคนอยากได้ฟอร์มนี้เลย
ยกเลย
ยกเลยยกขึ้นรถให้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เลือกพลาสติกหนาๆหน่อยนะคะพวกนี้เนาะ
ใช่ อันนี้ก็ใบละ100อะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเค
โอเค
เพราะมันเป็นไม้ที่เราเลี้ยงเก็บอยู่แล้วเราไม่ได้ยกไปไหน
ขอถามเรื่องการผสมเกสรค่ะเพราะว่าเมื่อวานน่ะ
อ๋อ ได้
ตามน้องเบลอยู่นะคะ
<laughs>
เขาผสมเกสรค่ะทุกคน
ลองทดลองผสมเกสร
ค่ะ
อันนี้ไว้ลาวาเขาก็ ช็อกไปหลายรอบเขาเลยได้ฟอร์มแค่นี้
ขอถามเรื่อง
อ๋อ
การผสมในอยค่ะว่ามันจะเป็นลักษณะไหนก่อนช่อดอกเป็นยังไงอะไรยังไงคะ
โอเค ได้ครับคือ อย่างแรกอะที่เราเห็นกันอะ
ค่ะ
มันจะเหมือนดอกนะแต่จริงๆแล้วอะมันคือดอกหลอก
ใช่ ดอก
มันจะแต่มันเหี่ยวไปแล้วเนาะมันจะออกมาอย่างเงี้ย
ปลอก ค่ะ ก่อน
วิ่งมาก่อนเลยแล้วเขาก็จะมีเขาเรียกเป็นปีนำดอกเขาจะนำ
ปลีออกมานิดนึง
ดอกหลอกมาก่อน
ค่ะ
เขาถึงจะออกดอกจริงอีกฝั่งหนึ่งใช่
ดอกจริง
ดอกจริงเขาจะมี
ดอกจริง
มีตัวผู้เอ้ยตัวผู้แล้วก็ตัวเมียใช่
ตัวผู้ข้างบนตัวเมียเป็นกระป๋อข้างล่าง
ตัวเมียโคโล จะอยู่ในวงเดียวกับบอนสี ลักษณะของตัวผู้ตัวเมียจะคล้ายกันแต่ต่างกันตรงที่ว่าตัวผู้ของโคโลเขาจะ
ค่ะ
ฟูหลังตัวเมียตัวเมียจะพร้อมผสมก่อน
ตัวเมีย อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราสามารถปาดตัวเมียแล้วก็เขี่ยตัวผู้ของตัวอื่น ใส่ได้
มันจริงๆคือถ้าอยากจะให้เหมือนสำเร็จผสมเรียบร้อยดีอ่ะควรจะเป็นตัวผู้จากที่อื่นมาเพราะว่า
อ่าใช่
ตัวผู้ของเราอ่ะมันบานช้ามันแบบช้ากว่าถูกไหมคะ
ใช่ใช่แต่ทีเนี้ยคือโคโลข้อดีของโคโลคือสมมติในหนึ่งต้นมีสามดอก
ค่ะ
ภายในสามดอกเนี้ยสามารถผสมข้าม
อ่า
ในต้นเดียวกันได้
อ่า
ใช่
อ่า
หรือเรียกว่า self ไหมผมไม่ได้เรียกว่า self นะมันเหมือนเป็นการอิงอาศัยเกสร
อืม
เพราะว่า มันพิเศษตรงที่ว่าอันนี้นี่สังเกตอีกอย่างหนึ่ง
ดูนะ
พอเขาออกดอกอะจะมีมดมีแมลง รอบกระถางเลย เขาไม่ได้เป็นไรนะ คือเขาเหมือนดึงอะครับ
อ๋อ
ดึง ดึงแมลงเพื่อให้เขามาช่วยผสมตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผสม อ่า
ใช่
ก็คืออันเนี้ยเราผสมไปแล้ว อันเนี้ยถือว่าเราได้ฝุ่นของเขาเก็บไว้ไหมคะหรือว่าอันเนี้ยยัง
ใช่ อันนี้ยังไม่มีฝุ่นพอดีผมปาดเข้าก่อนแล้วทีเนี้ยผมมาปาดพาด
ไม่ อ๋อ อ่า
จริงๆจะเก็บปีเพื่อหุ้มกันฝุ่นกันลมไว้แต่ว่า
อ๋อ
ทีเราปาดไปแล้วเราก็เลยเอาออกเลย แล้วอันนี้ก็
อ๋อ
ทดลองครั้งแรกเหมือนกันว่าถ้าเปิดไว้อย่างเงี้ยเขาจะยังมีตัวผู้ให้ไหมใช่
ฝุ่นอีกไหม ถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันว่ามันยังจะมีฝุ่นอยู่ไหมนะคะเดี๋ยวเราจะมาถามน้องเบลนะคะว่าฝุ่นเนี่ยมันเกิดอีกไหมเพราะว่าอันนี้เราบังเอิญไปเอากระเป๋อตรงนั้นออก
ใช่ ได้ ได้ครับ ครับ ใช่ครับ
เพราะจริงๆมันกรีดแค่ด้านล่างก็พออย่างนี้เหรอคะ
ใช่กรีดเปิดด้านล่างแง้มแล้วก็ยัดเกสรใส่ก็ได้
อ่า อ่าเพราะว่าเพื่อป้องกันข้างบน
หรือ อย่างบางท่านเขาก็จะแบบว่าปาดตัวผู้ทิ้งเลยแล้วเขารอตัวผู้จากอีกดอกหนึ่งแทน
อ่า
สมมติอยากได้ลาวาไปผสมกับตัวอื่นเขาจะไม่เอาตัวผู้ของดอกนี้ละเพราะดอกเนี้ยจะเป็นดอกที่ถือฝักอีกดอกหนึ่งจะเป็นดอกที่รอตัวผู้
ค่ะ อ่า อ่าแล้วก็เอาตัวผู้ไปใส่เอื่นๆก็คือตัดตัวผู้ไปเลย
ใช่ ใช่ครับ เพราะอย่างน้อยมันออกมาก็ต้องมีสองดอกอะ
อ่าถูก
แล้วต้นแม่จะโทรมแต่ลูกจะดกมากช่วงนั้นอะ
อ่าถูก <laughs> ถูกมากค่ะอ่ะแล้วทีนี้วิธีการเก็บค่ะเดี๋ยวเราไปตรงร่มๆเนาะ
ลูกจะดกมาก ใช่ อ๋อ ได้ได้ได้ครับการเก็บเกสรนะครับ
อ่ะไปะ ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วอ่ะเรา จะเห็นเป็นแท่งเนาะ เป็นแท่งนั้นอ่ะไม่ใช่นะ ตัวแท่งนั้นอ่ะมันเป็นเหมือน เป็นอวัยวะเขาแต่เกสรจริงๆแล้วอ่ะมันจะเป็นฝุ่นฝุ่นผงผง
เป็นแค่ฝุ่นเฉยๆอ่า
ใช่ครับเป็นฝุ่น เราผมอ่ะจะเอาเกสรอ่ะใส่ไว้ในถุงกระดาษพับถุงกระดาษ
ค่ะ
เพราะถุงกระดาษอ่ะมันช่วยดูดความชื้น
อืม
เวลาผมเคยทำแคคตัสผสมเกสรแคคตัสอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะใช้ผู้กันที่เป็น ขน
อ่าให้ดูผู้กัน
ขนสัตว์อะครับ
อ่าผู้กันขนสัตว์
ใช่ขนสัตว์แบบเนี้ย
ค่ะ
แบบเนี้ยคือมันจะเขาเรียกอะไรเก็บเก็บอุ้งเก็บฟุ้งได้ดีกว่าอย่างเงี้ย
เก็บได้ดีกว่าใช่ไหม อ่า
เวลาเรา ดูก็ได้มันจะแบบเป็นฟุ้งอย่างเงี้ยครับ
อ่า
จะฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราก็เก็บเอาแต่ ละอองเขาเอาเกสรตัวผู้อะครับมาเคาะเคาะเคาะในเนี้ย
ในถุงกระดาษอืม
ใน ใช่ในกระเป๋อเขาก็จะมีเกสรตกอยู่ในกระเป๋อเนาะเราก็กวาดกวาดกวาดมาใส่ใช่เราก็สามารถเก็บ
อืม
บางคนถ้าเก็บไว้นานๆเลยอ่ะบางคนเขาก็แนะนำเป็น
ใส่ตู้เย็น
ใส่ตู้เย็นช่องผัก
อืม
แต่ของผมอ่ะจะ เก็บ ตรงที่มันใกล้มือที่สุด
อืม
ใช่เพราะด้วยความที่ต้นไม้เราไม่ได้เยอะเนาะเราก็ทดลอง อะไรให้มันเยอะที่สุดเท่าที่ไม้เราจะไปได้
อ่า อ่าเพราะว่าน้องเบลเคยบอกว่าตอนที่เราเอาฝักอะเก็บไว้เลยอะมันเน่าถูกไหมอ่าเพราะว่าเราอะก็มีความคิดว่าเออเราก็เก็บฝักนั้นไม่เลยแล้วก็ค่อยมาแบบ
แล้วก็ อือฮึ อ่าใช่ใช่ใช่ครับ มาเคลียร์
ใช่
เอาจริง
ซึ่งน้องเบลบอกว่ามันไม่
มัน มันไอตัวอวัยวะเขานั่นแหละครับมันจะชื้นแล้วก็เป็นรา
ค่ะ อ่า
ทำให้ละอองเกสรที่เรามีอ่ะมันบูด
ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
เพราะฉะนั้นอย่าไปเก็บไอ้ตัวไอ้ยาวๆของมันนะคะเอาแค่เขี่ยเกสรก็พอ
ใช่เขี่ยเกสรเก็บไว้พอใช่ครับ
แล้วก็ใส่ในไอ้ถุงกระดาษอย่างนี้ความชื้น
ถุงกระดาษแล้วก็ถ้าซิปล็อกก็ได้แต่ซิปล็อกมันจะไม่ค่อยมันจะแบบเป็นละอองน้ำข้างในอ่ะ
อ่า อ่า
เราใช้เหมือนเราห่อผักใส่ตู้เย็นอ่ะห่อหนังสือพิมพ์
อืม อ่า
อ่าใช่
อย่างนั้นก็จะดีกว่า
มันก็จะไม่ค่อยเฉาใช่ครับ
อ่านะคะ
อยู่ได้ค่อนข้างนาน
อันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆนะเพราะว่า
ใช่
เราว่าช่วงนี้คนกำลังอยากผสมโคโลแหละ
ใช่ลองดูครับ
นะ
ลองดูไม้ไม้ใหม่
ยังไปได้อีก
ยังไปได้อีกนะ
ใช่นะคะ
ยังไปได้อีกเยอะเลย
แล้วเราก็แบบว่าคือเราสามารถเก็บเกสรนี้ไว้ได้
เป
ประมาณเท่าไหร่คะ
ผมเคยลองเอามาเขี่ยเล่นอะ
ค่ะ
2 เดือนมั้งผมลืม <laughs> ผมลืมทิ้งไว้
อ๋อ อ่าก็ยังได้
มันแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันติดแบบสมบูรณ์ที่เพาะออกมาเป็นต้นได้ไหม
อื
อันนี้ก็ต้องไปลุ้นเอาอีกทีใช่ครับ
ม ลุ้นกันอีกทีนะคะแต่เอาเป็นว่ามันก็ยังสามารถมันก็ยังอยู่ได้อะตีไปสักเดือนหนึ่งก็น่าจะโอเค
ใช่ เดือนเดือนหนึ่งน่าจะโอเคเต็มที่ละ
นะคะเต็มที่แล้ว1เดือนนะความสดใหม่ก็1เดือนก็เต็มที่แล้วประมาณนี้นะคะอุ้ยแล้วเนี่ยค่ะ
ใช่ ใช่
ขอสอบถามวิธีการชำโคโลหน่อยนะคะสำหรับในส่วนของน้องเบลอะค่ะว่าน้องเบลชำยังไงวัสดุยังไงทำยังไงบ้างอะค่ะ
โอเค ครับ ได้ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงการชำไม้
ค่ะ
ของพวกตระกูลโคโลเนาะ
ค่ะ
ผมจะใช้ดินเลย
ค่ะ
ใช้ดินที่ผม แจ้งไปในเบื้องต้นนั่นแหละครับแต่บางทีก็จะเป็นไม้ที่แบบ เป็นวัสดุปลูกจากกลุ่มฟิโลปลูกอะไรพวกเนี้ย
เอาผสมปนๆกันได้อืมค่ะ
มาใส่เลย อะไรอย่างเงี้ย คือเขาง่ายมากเขาจะสบายๆอยู่ยังไงก็ได้
ค่ะ
เราก็หล่อน้ำไว้ใช่
ค่ะอ่า
หล่อน้ำไว้หรือว่าถ้าบางต้นอ่ะเราตัดมาแล้วรากเขาน้อย
ค่ะ
หรือเราตากผิดเอ้ยตัดมาผิด
อบไหม อ่าไม่ติดรากเลย
ไม่ติดรากเลยเราก็เอาไปอบ
อ่า
เหมือนต้นเนี้ยผมตัดผิดลาวา แต่เนี่ยเขาเริ่มมีรากแล้ว
อ่าแต่ใช้เวลานานหน่อยถ้าเวลาเขาไม่มีรากอ่า
ใช่ ใช่นานมากนานมาก
นานน้องย้ำว่านานมากๆ
ๆนานมากอย่าตัดผิดคือจริงๆอ่ะหน่อเขางออย่างนี้แล้วลำต้นเขาขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> อ่า
ผมคิดว่าหน่อมันอยู่ตรงนี้
อ่า
ตัดตรงนี้
ที่ไหนได้
ตัดไปปุ๊บ หายเลย นึกว่าตัดแบบปีกล้วยมา
<laughs>
<laughs> แบบไม่มีอะไรเลย
งั้นจริงๆแล้วว่าเราควรที่จะแบบว่าให้เห็นถึงไอ้รากเขาก่อนลำต้นของเขาก่อนคือเอาวัสดุออกหน่อยเพื่อให้เห็นเขานะคะ
ใช่ ใช่ ฉีดน้ำให้เห็นไปเลยถ้าเป็นไม้ชิดโคนต้นไม้ให้หน่ออย่างเงี้ย
ฉีดน้ำให้เห็น อ่า ใช่ชิดแม่
ควรฉีดน้ำให้เห็นเลยเพราะอย่าไปหาทำแบบว่าเห็นปุ๊บ
อ่า เอามือมาปุ๊บเด็ด
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ตัด
<chuckles> ไม่ได
ไม่ work ไม่
้
work
นะคะมันจะมีความสุ่มเสี่ยงเนาะ
ใช่แล้วเวลาดึงรากออกมามันแน่น
อ๋อ
ใช่เราฉีดน้ำหล่อไว้มันดึงรากออกมาเราเขย่าซ้ายขวาซ้ายขวาดึงปึ๊ดเลยใช่
ก็หลุดละ อ่ะฉีดน้ำนะคะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นการชำโคโลปุ๋ยอะคะใช้อะไรหรือว่าก็แค่ปุ๋ยที่เรามีพวกขี้ไก่ขี้แพะอะไรอย่างนี้
ปุ๋ย ใช่อะไรที่เราใช้แล้วก็เราถนัดเรามีอะไรให้มันง่ายที่สุด
อ่า อ่าค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่า
<chuckles>
สักแต่ง่ายเนาะเราก็ทดลองแล้ว
อ่า ค่ะ
ว่าแบบปุ๋ยนี้ใช้มากขนาดเนี้ย
อืม
บางทีเราก็ต้องลดทอนเพื่อบางทีมันทิ้งใบเก่ง
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องมาดูว่ามันเป็นเพราะปุ๋ยมันหรือมันเป็นเพราะรากหรือมันเป็นเพราะอะไร
สังเกต
สังเกตใช่เราคนเลี้ยงไม้เราจะตื่นเช้ามาเช็คไม้ตลอด
อืม อ่าจริง
เราก็จะรู้ว่าไม้อะ ขาดอะไร
อ่า
หรือ ต้องเติมอะไรให้เขาหรือว่าต้อ่งลดอะไรให้เขา
ใช
อย่างปุ๋ยที่ผมใช้อ่ะผมจะใช้เป็น เหมือนเดิมอะครับเป็นขี้แพะขี้วัวบ้างหรือบางที
ค่ะ ค่ะ
spoil หน่อยก็มูลไส้เดือน
อ่า
แล้วก็มีออสโมโคสบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ใช่
แล้วศัตรูพืชนะคะเราแบบว่าจัดการยังไงบ้างพวกไรแดงเพลี้ยอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนอนชอนใบหรือเราปล่อย
ศัตรูพืช อ๋อ ถ้าอย่างโคโลถ้าเขาโตแล้วอ่ะผมเด็ดใบทิ้งเลย
ค่ะ อ่าไม่ต้องกังวลเนาะ
ใช่แต่ถ้าเล็กเล็กหน่อยเล็กหน่อยถ้ามันใบเยอะหน่อยอ่ะผมก็จะเด็ดแต่ว่าถ้าใบเขาน้อยอ่ะผมจะใช้วิธีการอาบเลย
เออ อาบคือ
ถอดถอดรากถอดกระถางเอาดินอ่ะทิ้ง
อ๋อ
แล้วก็ เอาไปแช่แช่น้ำผสมพอสหรือว่า
อ่ามาดู อ๋อ
บางทีก็น้ำส้มควันไม้อะไรอย่างเงี้ยแต่นิดนิดหน่อยนะอย่าใช้เยอะ
อ่า อ่า ถ้าใช้เยอะนี่มีไหมนะคะทุกคน
ใช่ครับ
ต้องระวังนะคะเบาเบามือหน่อย
คือ คือด้วยความที่ไม้เราไม่ได้เยอะเหมือนสวนใหญ่ๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถทำได้ก็คือเราถอดออกมาเลย
ค่ะ อืม
ล้างล้างรากล้างดินทิ้งดินเพราะบางทีพวกเพลี้ยพวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันไปไข่ในใช่มันไป่ไข่ในดิน
มันอยู่ในดินใช มันอยู่ในดินนะคะ
บางทีหน้าหนาวเงี้ยเจอราแป้ง
อ่า
เพลี้ยแป้งกินรากไม้ไม่โตเปิดมามีแต่แมลงอย่างเงี้ย
พี่อ่า
เราก็ต้องใช้วิธีแบบ ปราบมารนิดนึง
<laughs>
ใช่
อ่าโอเคค่ะทีนี้นะคะใครสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็น พวกไม้ใบนะคะโคโลบอนสีนะคะหรือว่าอะโลนะคะ
ครับ
น้องเบลนะคะมีหมดเพราะว่าเขาก็จะมีแบบกลุ่มเขานะคะใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นใครบ้างมี connection เยอะมากนะคะ
ใช่มี connection อยาก ใช่
แล้วก็พวก service อะไรนะที่มาเปลี่ยนดินเนาะเปลี่ยนวัสดุปลูกนะคะหรือว่ารับดูแลต้นไม้
ใช่ รับปรึกษาเรื่องต้นไม้
รับปรึกษานะคะได้หมดเลยนะคะเพราะว่าเขาแบบว่ามีกลุ่มมี
ใช่
connection เยอะค่ะ
ใช่ <chuckles>
มาคุยกันนะไม่เสียหายแน่นอนหมายความว่า ได้ทุกอย่างอ่ะไม่ว่าจะความรู้นะคะแล้วก็ บางคนอ่ะไม่มีเวลาหรือว่าต้นไม้เยอะจริงๆอ่ะเราเปลี่ยนไม่หมดอ่ะก็ มาคุยกับน้องได้นะคะ
ใช่คุยได้ครับ
คุยกันก่อนนะคะ
ยินดียินดีครับ
ช่องทางการติดต่อนะคะก็นี่เลยเราไปเจอมานะคะ
อันนี้ของ
เนี่ย
CEO
อ๋อนี่ของ CEO เก็บเหรอ
CEO ได้เลย CEO ได้เลย
อ๋อได้ อันนี้ของ CEO นะคะก็ประมาณนี้นะคะ นะนี่ก็เป็นทั้ง Facebook นะคะแล้วก็ Instagram นะคะแล้วก็เบอร์โทรนะคะ ใครสนใจนะคะก็อย่าลืมไฟจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้ง
ครับ
Instagram นะคะแล้วก็ Facebook นะคะก็ติดต่อน้องเบลได้เลยนะคะ
ได้
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ